น้องๆนะคะ คนที่อยากเข้าแพทย์รอบพอร์ตแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มทำกิจกรรมตรงไหนครูว่านก็จะแนะนำให้น้องอะค่ะ explore สิ่งที่น้องชอบนะคะ อาจจะเป็นงานอดิเรกของน้องเนอะว่าน้องชอบทำอะไร เดี๋ยวครูว่านจะยกตัวอย่างนะคะเคสที่ครูว่านได้มีโอกาสได้ดูแลน้องเนอะเคสน้องคนแรกอะค่ะน้องชอบร้องเพลงแบบเป็นงานอดิเรกมากๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไปฟอร์มทีมนะคะเป็นเล่นเป็นวงดนตรีแล้วก็ไปเปิดหมวกเนอะรายได้ที่ได้มาจากการบริจาคจากคนที่มาฟังอะค่ะน้องก็สามารถเอาไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่อไปได้เนอะหรือว่าน้องอีกคนนึงเป็นน้องผู้หญิงน้องอะชอบวาดรูปแต่ว่าน้องก็ยังมองไม่เห็นว่าเอ้ยแล้วงานอดิเรกหนูเนี่ยมันจะไปต่อยอดได้ยังไงนะคะก็เลยแนะนำเป็นโปรเจกต์เนาะที่ว่าให้น้องอะค่ะไปช่วยเด็กด้อยโอกาสเนี่ยวาดรูปจริงๆแล้วอะค่ะงานที่เราจะยื่นเข้าแพทย์รอบพอร์ตอะค่ะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นงานที่เป็นเกี่ยวกับแพทย์จ๋าๆเลยเนาะอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดแล้วเราก็แบบมี passion กับมันสำหรับน้องๆที่กำลังเลือกที่จะทำกิจกรรมนะคะพี่ว่านก็จะแนะนำให้กลับมามองสำรวจนะคะว่าเราถนัดอะไรเนาะเราก็จะสามารถ present ตัวเองออกมาในพอร์ตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ